เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราเป็นนักเรียนห้องพิเศษ วคทศ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่อง การศึกษาคุณภาพน้ำโดยใช้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ The study of water quality by large invertebrates was used as an indicator of water quality in Nong Ya Lat Dam, Kantharaluck District, Sisaket Province. โดยคณะผู้วิจัยมีดังนี้ 1. นายพงศพัฒน์ สุวรรณ 2. เด็กหญิงณัฐธิดา ศิริจันทร์ และ 3 กับผม เด็กชายพันยศ สารพันธ์ ครูที่ปรึกษา นางสุริรัตน์ สุริยวงศ์ นายทัชกร สุริยวงศ์ นางมะลิวัลย์ เลาหสูตร ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากผู้คนในชุมชนได้ปล่อยเศษอาหารและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงในน้ำในฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด นอกจากจะทำให้สิ่งมีชีวิตในฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาดได้รับผลกระทบแล้ว ยังทำให้สภาพของน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาดมีคุณภาพต่ำลง ซึ่งน้ำเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต คน พืช และสัตว์มากที่สุด น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ทางการบริโภค อุปโภค และการเกษตร สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รวมถึงสัตว์ที่ไม่มีแท่งสำหรับยึดติดให้เป็นส่วนเดียวกันของร่างกาย จัดเป็นสัตว์ประเภทที่ไม่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกอ่อนอยู่ภายในร่างกาย มีความแตกต่างจากสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ที่ทั้งหมดถูกจัดอยู่ในไฟลัมเดียวในอาณาจักรสัตว์ แต่สำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้ว มีจำนวนมากมายหลากหลายไฟลัม และมีจำนวนมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมากที่สุดในโลก คำถามวิจัย 1. การศึกษาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด สามารถเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพของน้ำได้หรือไม่ 2. ข้อจำกัดในการศึกษาคุณภาพของแหล่งน้ำทางชีวภาพมีอะไรบ้าง สมมติฐานงานวิจัย 1. การศึกษาสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด สามารถเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพของน้ำได้ 2. ข้อจำกัดในการศึกษาคุณภาพของแหล่งน้ำคือ ในฤดูฝนเกิดภาวะน้ำหลาก สัตว์หน้าดินจะถูกพัดพาไปกับกระแสน้ำ ทำให้พบชนิดและจำนวนของสัตว์หน้าดินได้ลดลง และน้ำมีปริมาณมาก ทำให้เก็บตัวอย่างได้ยาก
วัตถุประสงค์งานวิจัย 1. เพื่อศึกษามลภาวะของน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 2. เพื่อศึกษาความเป็นกรดเบสของน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 3. เพื่อศึกษาความโปร่งใสของน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 4. เพื่อศึกษาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ บริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 5. เพื่ออนุรักษ์แหล่งน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผลที่รับจากการวิจัย 1. ได้ทราบคุณภาพน้ำของฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด 2. ทำให้ทราบชนิดของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่บริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด วิธีการดำเนินวิจัย วัสดุอุปกรณ์ 1. เทอร์มอมิเตอร์ 2. เซคิดิส 3. ปากกาวัดค่า pH 4. กระชอน 5. ตลับเมตร ขั้นตอนในการดำเนินงานวิจัย 1.1 ขั้นเตรียมการวิจัย 1. เตรียมข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับการตรวจคุณภาพน้ำ วิธีการตรวจวัดคุณภาพน้ำ 2. เตรียมอุปกรณ์ในการตรวจวัดคุณภาพน้ำ 3. เตรียมสถานที่ที่ใช้ในการตรวจวัดน้ำ 1.2 ขั้นดำเนินงานวิจัย 1. สำรวจบริเวณจุดศึกษา 2. ตรวจวัดความโปร่งใสของน้ำ 3. วัดอุณหภูมิของน้ำ 4. ตรวจวัดค่า pH ของน้ำ 5. การหาสัตว์น้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ 1.3 ขั้นวิเคราะห์และสรุปงานวิจัย 1. วิเคราะห์ข้อมูลได้มาทั้งหมดและเรียบเรียง 2. ศึกษาว่าสัตว์น้ำสามารถเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำบริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาดได้หรือไม่อย่างไร
สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ค่าเฉลี่ย x bar และค่าร้อยละ นี่เป็นภาพการดำเนินการวิจัย นี่เป็นตารางแสดงการสำรวจ 1. ตารางแสดงการสำรวจความโปร่งใสของน้ำ 2. ตารางแสดงการตรวจวัดอุณหภูมิ 3. ตารางแสดงค่า pH ของน้ำ 4. ตารางชนิดของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ อธิบายและสรุปผลการวิจัย สรุปผลการวิจัย 1. การตรวจวัดอุณหภูมิของน้ำมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 13 ถึง 24 องศาเซลเซียส 2. ความเป็นกรดเบสของน้ำได้ค่าความเป็นกลาง เบสอ่อนและเบสปานกลาง มีค่า pH เฉลี่ย 7 ถึง 8 3. ความโปร่งใสมีค่าต่ำกว่า 1 เมตร ซึ่งจะถือว่าแหล่งน้ำนั้นจะมีอัตราการเจริญเติบโตของพืชน้ำสูง 4. ชนิดของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ ที่มีการเจริญเติบโตสองประเภท คือ 1. ตัวอ่อนแมลงหนอนปลวกน้ำ ได้แก่ ตัวอ่อนแมลงชีบาดขาว และตัวอ่อนแมลงปอหรือแมลงปอเข็ม 2. ตัวอ่อนแมลงก่อหิน ได้แก่ มวนและหอย อธิบายผลการวิจัย จากการศึกษาสมบัติของน้ำที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ บริเวณฝายน้ำล้นหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พบว่าค่า pH เป็นกลาง เบสอ่อน และเบสปานกลาง อุณหภูมิปกติ ความโปร่งใสมีค่าต่ำกว่า 1 เมตร ซึ่งถือว่าแหล่งน้ำนั้นจะมีอัตราการเจริญเติบโตของพืชน้ำสูง มีชนิดของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ ที่มีการเจริญเติบโตสองจำพวก แสดงว่าสมบัติของน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ คณะผู้วิจัยขอจบการนำเสนอรายงานวิจัยเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ